เขียนสร้างสรรค์จากนิทานเวตาลเรื่องมนุษย์ป้ากับชายหนุ่มคู่รัก มีชายสองคนชื่ออี้กับตังเป็นคู่รักกันทั้งสองเป็น แอล จี บี ที คิว มีป้าชื่อปิกเป็นป้าข้างบ้านของอี้กับตังที่เป็นคู่รัก แอล จี บี ที คิว บ้านติดกัน แต่ป้าปิกไม่ชอบอี้กับตังเพียงเพราะอี้กับตังเป็นคู่รัก แอล จี บี ที คิว ป้าปิกทั้งดูถูกเหยียดหยามและพูดจาไม่ดีใส่อี้กับตังและไม่ให้เกียรติอี
นี่ ยอมรับไม่เจริญ
แกผิดเพศ แต่อยู่มาวันหนึ่งป้าปิกได้ไปกู้หนี้นอกระบบกับแก๊งหมวกกันน็อก ขอกู้เงินแน่จ้า ป้าปิกไปกู้เงิน แล้วจ่ายไม่ตรงเวลา เลยโดนบุกเข้ามาในบ้าน
ทำไมแกไม่คืนเงินฉัน
ทำไมแกไม่คืนเงินฉัน และทำร้ายร่างกายป้าปิก อี้กับตังกลับมาจากที่ทำงานก็ได้เห็นป้าปิกถูกทำร้ายจึงเข้าไปช่วยเจรจาและพาไปโรงพยาบาล
ใจเย็นวัยรุ่น นิ่งไว้
พอป้าปิกกลับมาส่งบ้าน ป้าปิกก็เงียบนิ่งและได้พูดขอโทษอี้กับตังที่เคยพูดดูถูกเหยียดหยามและทำไม่ดีใส่ หลังจากนั้นป้าปิกก็ไม่เคยพูดไม่ดีใส่อี้กับตังอีกเลย ข้อคิดที่ได้ อย่าดูคนที่ภายนอก อย่าตัดสินคนอื่นที่ยังไม่รู้จักกันดีพอ ปริศนา เพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่อี้กับตังทำถูกหรือไม่ที่เข้าไปช่วยป้าปิก เพราะป้าปิกไปกู้เงินและจ่ายไม่ตรงเวลาเอง